Three, two, one.
ตรงไหน
นั่งรถเที่ยวรอบรอบหมู่บ้าน
ก็ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว เราก็เรียกรถ นี่บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศยามเย็น ของทะเลสาบ บ้านรักไทย เขาเรียกทะเลสาบถูกต้องไหม อ๋อ ทะเลสาบ และกลับมาข้างหลัง feel feel หมูกระทะค่ะ หมูกระทะ เย็นนี้เราจะโซยหมูทะกันนะ ตาม
ไม่จะบอกจะบอกว่าอะไรนะเพลงเพราะ
อันนี้นะ อันนี้สมาชิก สมาชิกพร้อมเจี๊ยะหมูทะ สมาชิก bye bye สมาชิก bye bye หงายหลังไปละเด้อ เนาะทางโน้นมีเค้กรออยู่นะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปกินเค้กฝั่งโน้นกัน เราจะต้องย่อยไปก่อนเอาโบกมือ bye bye โบกมือ bye bye โบกมือ bye bye ค่ะโบกมือ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ นางงามค่ะ นางงาม สวยไหมเนี่ย สวยไหม มันก็ต้องมีบ้างในบาง อ่า จ่อที่เตาไว้นานๆก่อนเดี๋ยวไม่ทันอ่ะผักทางโน้นผักทางโน้นจบ
ชาบูมีสองน้ำชาบูน้ำดำชาบูน้ำใส มียำวุ้นเส้นอร่อย
อร่อยเหลือเต็มเลย
อร่อยแล้วทำไมไม่หมด อร่อย อร่อยจริงๆ มีข้าวไข่เจียวด้วย ตอนนี้เหลือแต่ไข่ เอ้ยเหลือแต่ข้าว
ไปเอาข้าวไข่เจียวมาจากไหนอะ
ร้านนู้นค่ะ
ถึงว่าดิเพราะร้านนี้เขาไม่มีอาหารตามสั่ง
ไม่มีจ้ะไม่มีข้าวไข่เจียว
เราก็เลยโอ้หมดเลยอวดแล้วหิวข้าวเลย
สวยไหมเรือแล่นมา
สวยมากก็หน้าวะเซ
สวยเลยอ่ะ
บรรยากาศเนาะ ก็จะมีอาฮองอาเฮาอาตี อาแปะแต่งตัวกันเดินกัน บรรยากาศเนาะ เออ นี่ไง ทางนี้ก็นางฟ้า เมื่อกี้ใช่ป่ะเมื่อกี้ อันนี้คือนางฟ้านางสวรรค์ นี่ ท่านี้ท่านี้ อันนะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
พี่พี่อ่ะรอดด่า
<laughs> ขำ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  <laughs> เกาเกาตูดเกาตูด <laughs>
น่ารัก
เอาเดี๋ยวเขาเกาตูดด้วยนะ
ไปรีบไปโอ้ภาพนี้ดีจังเลย
นี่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 ไปเทียนไปเร็วสิ
ไปเทียนเข้าไปเลยขึ้นไปหาพี่เขาเร็วๆ
ไปเร็ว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 เขากำลังน่ารักเลย อันน่า
เอาแล้วเทียนเทียนอ่ะหนึ่งสอง
เร็วเร็ว เขินเขินอย่าเขินนี่อย่าเขิน เล่นกับพี่เขาดิเล่นกับพี่ เล่นกับพี่เขา เล่นกับพี่เฮงเจีย นี่ เขินเขินเขิน ภาพนิ่งอยู่ทางโน้น อันนี้วิดีโอ อยากพูดอะไร พี่ไก่อยากพูดอะไร ขอพร เชี่ยเชี่ย ขอพรนะขอพร
ขอพรให้พรอะไรดีคะ
ให้พรเชี่ยเชี่ย
อ่าเอารูปเลยค่ะหนึ่งสองสาม
เชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ย
ระวังรถจ้า
เกาเกา นี่นี่อ่ะขอพรไหมขอพรขอพร
อ่ะวิดีโอวิดีโอ
เฮ้ย
อ่ะวิดีโอเนี่ยพูดเลยพูดเลย
อ่ะพูดอะไรพูดเลยพูดพูดอยากอยากคุยอะไรกันโอ้ยหนักไหม หนักไหม
你好，
นี่ฮาว ซินเจ้า
大家好，
เตอชอบ แปลว่าเรียนเรียนภาษาจีนเรียนมา
นู่นไปที่นั่น
大家好。
ตาเจ้า
แปลว่าอะไร ตาชาฮาวเหรอ
แปลว่า
ฮะตาชาฮาว
แปลว่า อ่ะแปลว่า
ง่วงนอนแล้วไงฮาว
เอาเอาเอา แต่จ้าเห่าแปลว่าง่วงนอนแล้ว นายขอมั่งอ่ะ อุ้ย หนักจริงอ่ะ
จริงอ่ะ เพียงเจ็ด
เอาดิ ว่าเร็วดิพูดอยากคุยอะไรเอาดิคุยคุยคุย เอาดิคุยคุยคุย เอาเร็วดิเก่งอ่ะความสามารถสูงจริง โอ้โหนั่ง
นั่งนิ่งด้วยอ่ะ
สามารถนั่งได้นานๆอย่างมหัศจรรย์มาก โอ้โหดูดิ นั่งเก่งเลยอ่ะอือหือ อ่าฮะ เก่งมากเลยอ่ะ ดูดิดูปวดเข่าแล้วปวดเข่า ปวดเข่าแล้วปวดเข่าอ่ะไปไหนกัน
เราจะไป
เราจะไปที่ไหนด
เราจะไปกินขนมเค้กที่อร่อยที่สุดในบ้านรักไทยค่ะ
ี คือ อ๋อ
ไม่รู้แต่ว่าเรา
เค้กเค้กเค้กชาเขียวเค้กชาเขียวประมาณนั้นนะแต่ว่าไม่จริงๆแล้วไม่รู้อะไรโน้นอะ นู้นอะเราจะไปทางโน้นอะเราจะ
เราจะไปฝั่งนู้นนู้น
เออเราจะไปทางโน้นเราต้องแพนกล้องไปยังไงก่อน
เราจะไปฝั่ง นี่หมุนกล้องไป
อันนี้ไม่ใช่เจอหน้าเราเอกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะไปทางโน้น โน้นอะ ร้านเค้กจะอยู่ฝั่งโน้นอุ้ยดูรถสวยดูรถสวย โอ้พระเจ้า แต่แล้วเราก็อันนี้ ตอนแรกพี่เห็นใช่ป่ะพี่เห็นวิ่งผ่านไปโอ้โหนอนเขานอนโรงแรมไหนกันนะเขาถึงได้ เขาถึงได้
โอ้ยหนาว
มีรถกอล์ฟนั่งกันโอ้โหที่ไหนได้มีอย่างนี้นี่เอง อาจารย์พี่ก็นึกว่าผิดนึกผิดนึกผิด นี่เป็นไงครับสวยสวย
ให้เจียตัวอบหน่อย
พิงเจียบายบาย <laughs> จีนล้วนๆ
นี่พี่สีนวลเนี่ย feel feel เวียดนาม
ไหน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 อ๋อนี่นี่นี่ว่านาม ก็หมูกระทะอยู่ดีดี นี่ ยามค่ำคืน นี่คืออะไรวันดีดีรักไทยมันคืออะไร มันคือร้าน เกาหลีโอป้าโอป้า อันนี้ยูนาน อันนี้อะไรชิวชิวเฮ้ยชิวชิวไอ้ใช่คาเฟ่ที่เราวิ่งตามหาเมื่อกลางวันนี้ใช่ป่ะ นี่นี่อะไรเนี่ยอุ้ยสวยสวย ร้านเช่าชุดอุ้ยเฮ้ยร้านนี้ชุดสวยเนาะ เออนี่นี่ล้วนแล้วก็จะอันนี้ร้านขายอะไรครับ
ตอนปิ้ง
<laughs> ฝากไว้ก่อนแปะไว้ก่อนปีหน้านะเจอกัน ไปไปถึงร้านเค้กเลยครับ ยางหัวยางหัว ไปร้านเค้กนะฮะ ร้านเค้กหา อุ้ยนี่นี่นี่อะไรเอ่ย หมาล่าหมาล่า หลงช่วงช่วงหมาล่า ภาษาจีนต้องพัฒนานะเราอะ
ไม่เป็นคนไม่มีลิ้น คนจมูกบี้ๆอะพี่ภาษาจีน
แล้วก็ขยันพูดด้วยนะ ร้านนี้ค่ะ
ร้านไหนคะ ร้านไหนเจ๊
ร้านชื่ออะไรนะน้องนาน เฮ้ย ไม่รู้ สลอยอย่าบังยี่ห้อ อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปกับรถครับ รถประจำตำแหน่งโน
อ้าว เลยเลยเลย
ร้านเค้กในตำนาน มีร้านเดียวนะ ที่อยู่ในหมู่บ้านรักไทยนี้จะมีร้านเค้กอยู่ตรงนี้ร้านเดียว อร่อยก็อร่อยอ่ะอ่ะ เนี่ย ได้ขนมแล้ว โอ้โห ดีดาดีดาเมื่อกี้ไขมันเข้าไปเท่าไหร่ล่ะไขมันน่ะ ได้แล้วแล้วเราจะไปนั่งกินตรงไหนอ่ะ โอเค เค้กมะพร้าว มา มาตั้งไกลมากินเค้กมะพร้าวอ่อน บอกเลยบนดอยน่ะ ของอร่อยมันก็หายากหน่อยนะ คือเขาอร่อยทุกอย่างอะ แต่เราอ่ะมันทะลึ่งไง แต่ละอย่างถูกปากยากเหลือเกิน แต่เผอิญเค้ก ที่รีวายไม่ใช่รีพูดผิดพูดผิดขอแก้ตัวรีวายรักไทย อร่อย เออ เหลือเชื่อว่ะเหลือเชื่อ